สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดนะครับ ชุดนี้จะเป็นมีดเดินป่ากับมีดแล่นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมใบสิบสองนิ้วนะครับ สันอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ สันอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ ใบสิบสองนิ้ว ใบกว้างสุด สองจุดสาม นะครับ ด้ามเป็นพยุงดำแดงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เปิดขายที่เก้าร้อยรวมส่งนะครับ จากปกติ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เล่มนี้ขายเก้าร้อยนะครับ เหลือเล่มสุดท้ายนะครับสำหรับมีดแคมนะครับ ชุดที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแล่ใบหกนิ้วนะครับ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ห้าศูนย์ สี่ นะครับ ใบจะอยู่ที่หกนิ้วนะครับ สันอยู่ที่ห้ามิล ใบกว้าง สองจุดสอง นะครับ ด้ามเป็นพยุงดำแดงนะครับ ชุดมีดแล่ขนาดเดียวกันหมดเลยนะครับ ใบหกนิ้วนะครับท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับมีดแล่นะครับ ชุดนี้เป็นใบหกนิ้วนะครับ หกร้อยรวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ